ก่อนเบิ่งทายาให้
สวัสดีสวัสดีพี่น้องอีกรอบตอนสวย
อุ้ย
เอาในสายเด็กๆนะผู้
สบายดี
ไอ้นนท์ไปไป
อาครับสบายดีนะลูก
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยจักน้ำหูน้ำตาเออ
สบายดีป้าลุง อ่าสบายดีพี่น้อง
อุกหังได้นะ
เขาอัน
ยายนี่เพิ่นงอแงเพิ่นเฮ็ดเด็กน้อยใส่ลูกใส่หลานพี่น้องเอ้ยเพิ่น อันน่ะเพิ่นน้อยใจเพิ่นบ่ได้งานวันเกิดเพิ่นอยากได้วันเกิดเพิ่นได้อยากได้เค้กแล้วก็เลยไปซื้อเค้กมาให้หลานๆเป่าให้เพิ่น
แต่ละแต่ละปีแต่บ้าเคยเฮ็ดก็พี่น้องเอ้ย
นะฮะ คันเฮ็ดเด็กน้อยผัดว่าเล่นไปหาหมอลองต้องลองต้อง ไปฟ้องหมอค่ะฉีดยาให้แน่
อยากได้เค้ก
ก็เลยอันเมื่อไอ้น้องที่ไปซื้อเค้กแล้วก็ให้ร้านเป่าร้านกัน
ร้านก็จะร้อนอยู่นี่
นางสลอนอยู่ เป่าตอนเที่ยงรถค่ะวันเกิดผู้เฒ่าเฮ็ดหยังค่ะมากมาย
เอออย่าพาอย่ากินก่อน
อ้าวจุดจุดจุดทูบไผสิห้องเพลงห้องเป็นอยู่บ่ไอ้นนท์นะ
ว่าเราเห็นยูทูบ
โอ้จุดทูบ
ยังไม่ตายค่ะ
จุดเทียนบ่
จุดเทียน
ฉันไม่ได้เป็นอะไร
เทียนกระล้มเท่าสู
ปิดที่พัดลมนะ
ปิดแล้ว
ท่านได้เป่าซ้ำ
เอา
ห้องนะแม่ไผสิห้อง Happy Birthday นะ
อืมนะจะไปห้อง
อายุกี่ขวบแล้วคะเด็กหญิงนี่
ห้าขวบ
สี่สิบสอง
หาผู้หลานเพราะว่าหาสิบสองคือมาเถ่าแท้เลย อายุสี่สิบสอง
ตายแล้วอายุพี่น้องอายุสี่สิบสองปี
เอาใจ
ใช้เตรียมเงินแล้วบอสสิมาผูกแขนป้านะล้านๆนะ
มีเงินผูกเนาะ
โอ้ย เอาเสื้อขาวมาผูกไว้ฝ่ายนี่มันบ่สิบ่อยู่
หลายๆเสร็จแล้ว
อืม วันเกิดเพิ่นกสิมานแต่ฝ่ายผูกแขนนั่นแหละค่ะบ่ได้อิหยังดอก
นางฝ่ายแคนเอาแล้วมันคือล้มแท้
กับซื้อลูกชิ้นมาย่างให้เด็กๆกิน
ก็เป็นพิธีแต่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เคยเห็น
อืมพอแล้วได้
ใครจะเป็นผู้เป่า
เทื่อ
นี่บ่
เริ่มบ่เอาเตรียมของ
จุดเป่าตั้งสิบเทื่อนี่อ่ะ
นั่นก็ จะค่อย จะค่อยจะเอียงยังแหละ
ห้องเพลงได้ไหม ห้องเพลงได้ไหม
ตบมือ
ห้องได้ไหมใครสิห้องเพลงไปเปิดฟอ
เอาห้องห้อง ห้องแล้วแม่
ตบมือตบมือ
ตบมือตบมือตบมือนอน
Day to you
นอน
Happy birthday to you
เงินคือบ่ตก
Happy birthday Happy birthday
ตายดิ
Happy birthday to you เขาเลี้ยวมาเขาบอกไม่มาเกิดตอนเที่ยงแดดๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะนอนนอนนอน
You Happy birthday to you
แม่มอดทำได้สูงอ่ะ
Happy birthday Happy birthday
โอ้ ย
ได้ไหม
Happy birthday to you ว่าเทียนพรรษาผู้นั้นมาตั้งมันจะไง
ปัดเย็นเลยนะ
Day to you
นอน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 เลยไหม
เอ๊ะเอ๊ะ Happy birthday to you
อ่ะนอนกัน
ล้มนี่เลย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
ไปเดี๋ยวไป
to
ตอนเดียวเลยก็พอ
เป่าดอกเดียวแม่เป่าให้เลย
เดียวอ่ะ
ต่อเลยไหมนนท์
ดิโอ้ย
ให้มันปานนี้นั่นแหละอธิษฐานให้เป็นช่วงให้
เอา
ช่วงให้
เอา
เศร้า
เศร้าแน่
เอาให้อยู่
เศร้าเนี่ยออดออดแอดแอดนั่นเออ
มวนซื่นให้
น้อง
สุขภาพแข็งแรง
สิลงให้ลงหน้าแหละดงดง
ช่วงไหนเช้าได้บ่ให้เป็นบ่ให้เมื่อยบ่ให้นอน
เอามาเป่า
โอ้ยวัน
อืมอยู่ดีมีแห
เป้าแล้วก็จังให้นนเป้าน้ำ
้งสุขสันต์วันเกิดเออ
เป่าแน่ พอดแหละ
จะแม่นดับง่าย
ต้มกระซอยอยู่
ไอ้นนท์อยากเป้าป่ะ
อ้าวตอนนี้แหละ
เป่าอยู่บ่ เออมา
อืมเอาจุด
มา
ไต่อีกไต่เล็กน้อยเป่า
จุด
มามา
น้ำเปล่า
ไว้ไว้
น้ำลาย
ไว้ไว้
อย่าเห็ดน้ำลายเฮียออกแขว่องได้ล่ะ
เป่าน้ำลาย
อ่าแม่หนู
เอาไว้ไว้มาเป่า เอามาเป่าไว้ไว้
ไปไปไป
มาเป้าหรือไหม ไว้มา
Happy birthday to you
น่าแล้วสองดอกเอ
เอ
อวยพรให้แม่เท่านี้นะแม่
อ
อ้าว
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
อืม
ดีไม่แห้งอันนี้ก็ได้
หำเนาะช่วงให้เช้าเลย
อย่าเจ็บจะเป็นลาย
ลูกหลานอยู่
มา
เออ
บุกเบิกอยู่นี่
เอาให้เรื่อย
มาแต่ปากเซพะบา พวกลูกหลานเอ้ยน้องเต็มเพื่อนอยู่ มาเผากันอีกเลย
ตัดเค้ก
มามาสิตัดเค้กให้เด็กหน่อย
ค่ะ
ตัดเค้กกิน
เอากินลูกชิ้นแล้วก็กิน
เออป้าให้เด็ก เอาเค้ก
เกณฑ์เกณฑ์
นั่งลงเออ
เอากินกิน
เกณฑ์
เออนั่งลง
กิน เรื่องซื้อลูกชิ้น
เออเออนั่งลง
อ่ามาเลี้ยง
คือบอกว่า
นี่นี่
เห็นนะมาเสียไป
นี่บ่
จะห้ามลัง
พี่หันหน้ามาให้ป้าลุงพี่เบิ้งกินนานเร็ว
มาเด้อปลาลุงเอ้ยกินลูก
นั่งลง
ๆอือ
ชิ้น
อ่ะลูก
เออกระทึก
เอิ้นปลาลุง
เอิ้น
นึกน้องพี่น้องเอ้ยอือ
กินลูกชิ้นเอิ้นปลาลุงหน่อยไหม
เอิ้นนะ
เค้กมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อกินลูกชีพ
ใช่ล่ะให้ป้าลุงกินได้ไหมนนท์
กินมาดู
ประทันล้างใส่สีใดอ้าวสีนี่
มิแต่อยากให้ผัวเราโน่เราจกอยู่
จ้าไปเฮ็ดอีหยังไปปีนต้นไม้ต้นตอกบ่
ล่ม
อย่าดื้ออย่าแซงคือเถาซีอะไรไปหาปีนแต่ต้นไม้
อยากจะกินนะ
ตกรถไทยทางแตก
เออรถไฟกระตุก
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
กูจะ
เออเอาไม่ได้
กินลูกชิ้น
ไม่อยากกิน
มันเกิดยายนี่กินลูกชิ้น
เค้กมะพร้าวบ่
กินเออ
ไม่อยากกินนะ
โอ้ยเอาเอาตัวนี้
โอ้ยปีนมา
ปิดมาลูกหล่ะ
ตัวใดล่ะ
นี่เอาตัวนี้เราไปทางคุณ
อืมจะแม่นเอาใจยากได้ผมบ่แม่นเจ้าของวันเกิด
พี่น้องเอ้ยลูกหลานชุ่มข่อย ลูกหลานชุ่มข่อย
เอากิน
มาตกไปมันบ่ได้กินใช่ไหม
ซ้ำนี่แหละค่ะสิเอายังมากมายวันเกิด
เค้ก
เป่าไม่เด็ด
กันแน่เด็ก
เค้กบ่เป็น
เอามาต้นดอนแดดๆเที่ยงผ้าเลยเนี่ย
พอดีเป็นวิธีลูกร้านนี่แหละกิน
อืม
มันกินได้อยู่ ได้
ดูนะ
มาจะกินอันนี้
อืม
อืมกิน
เกิน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
สุขภาพแข็งแรง
อืมมาฉลองวันเกิดน้ำเย็นนี้เด้อ
อืม
อย่าเกิดคนแก่
อืม ผู้เฒ่าก็ยังไม่วันเกิด
เด็กน้อยจนว่าได้ซักยา
อืม
อ๋อสมัครกันอย่างก็ตัวตัวคือบ่อื่นป่าอื่นลุง
แซ่บ
หมู่เพิ่นฉลองวันเกิดบ่ฉันหา
อืมแซ่บแซ่บ
เอาร้องวันเจ็บวันปวด เอา
เกิน
บักแม็กแซวอยู่
เรื่องนี้แล้วก็หาย
เอาบัว
บัวดำ เอา
บ่น
นเอาฟ้าจะนอนนะ
นบ่ต้องมากินดอกเคยคน
เหลือมนั่น
เอาเห็นลูกชิ้นเห็นลูกชิ้น
เอาเจกี้
เออมาอาตั้งไว้นี่
ลูกชิ้นเบิดหมดแล้ว
ไม่ต้องกินลายเบิ่งเลยนี่นี่
โอ้ยหน่อยสู
กระแส
งัวกระไดก็ไปกินเนาะ
หมดแล้ว
มีอันก่อนเดียว
เด้ผมตากินแล้วไป
หญ้าทั้งโน้นก็ค้าม ไอ้บอก
เนาะทั้งนั้นก็ค้ามแต่ว่าลูกๆเพื่อนนี่แหละสิได้ไปกวนหัว
เออเออเออเด้
บริข้อ
อืม
มาลาจะลงมา
อืม
เออบ่ถึงมันหรอกโอ้ย
มาบ่ได้มา
บายไปแล้วเราสามารถได้ตลาด
เวลาจะลงมา
อืม
อืม
นะคะมันของไว้เลยอยู่ของของไว้หน่อย
อีแม่บ่ได้มาบอก
มึงเสียบอกเค้กไหม
เอา
อืมกิน
นี่
กินเลยอย่าดื้ออย่าแซงไร
ดิหัว
ว้าวฟังความแน่
หัวแล้วกินลูก
ให้กะซีเบิ้งนะหัวในสมโนเราจับพัก
เบิ่งกินมา
ไม่ใช่
เราโดนอันนี้นะตึงก็เลย
กินมาหมุน
โอ้โห
โอ้ย ไม่ใช่แพ้
นอนกัน ได้แทงออกคือบอก
แพ้น้อง
กินเค้ก
แม็กนะ
แพ้
ด้วยค่ะกินเค้กด้วยค่ะ
เออ
มันหุ่มเลือดนะแทงออก
โย
เมื่อยเนาะสู
นี่คือกันแล้วนี่นะ
ว่าวน้ำลูกน้ำร้านนี่กับปากเปียกปากแฉะ
มันสิบ่โยบ่เนาะ
ร้านผลิตร้านเหมือนเหมือน
มึนๆ
แล้วสิดื้อ
ยายจะนี่ยังเหมือนอยู่นี่แหละเดือ
หน่อยพญารัตมันนะ
เจ้าเพิ่งไปได้จังสีใหญ่จังสีได้ สอนย้อนสอนทานนะสู
โอ้ย ใหญ่กระโส ตั้ง ขวดนี่
นอนไปใหญ่มากไปแห้งกับพานบอก
เออ ว่า นะ
แล้วแต่มันจะเป็นแหละแล้วจะบุญนะสู
เอาแบงค์ไปไหนบ้างกันล่ะ
อืม
แบ่งบ้าง
ไปก่อนเพื่อลูกเลี้ยงหลาน
นั่นแหละลูกความลูกคุณร้านคำร้านคุณแห้งแล้วถูก
อืม
ไปว่าก็จะสิพังกูได้
หายเจ้าอีกแล้ว
ที่รองรับอารมณ์กับแม่ใหญ่แล้วค่ะ
อืม มาแล้ว
เบิ้งเค้กวัน
แม่
ไอ้ว่าจะมาซื้อนี่
เกิดยายนี่ เค้กบักพร้าวบ่
เอา
ยังไง
จบแบบเขาใส่หมดน้าว
อืมอร่อยค่ะ
อันนี้
เค้กมะพร้าว มะพร้าวอ่อน
ไม่ได้บอกผู้ใดดอกค่ะ
แต่แต่ในเฮือนอะไรพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นกันยังอยากเฮ็ด ปีนาบ่เฮ็ดสงสัยสิบ่เฮ็ดอะไร
เฮ็ดให้นางเลยล่ะค่ะ
เฮ็ดก็มีแต่อยากเจ็บอยากปวด
หานางสวงนางเสา
อืม
เขาสิบ่มีผู้อันเฮ็ดกินชุกกิน
พอได้กวดเทือนกวดสารบ่
ตายเนาะ
อืม
อืม
หาวันนางได้เหือดได้แห้งนางลงไปโลกกะบาดดำหน้า
ลูกกากินผ่อนแล้ว
ลงไปหาแม่เลย
มื้อนี้เป็นอ้าวอ้าวอีนะตกมาเลยก็เนาะ
จังว่า
ตอนแรง
หามาหวดเขา
สิป้าเฮิงจะบ่ฝนก็ได้
อืมกินกิน
ทำไปปลาเฮิงเพราะแห้งเอาหยาขึ้น
กินในห้องนะฮะได้กินถูกอุ้ยถูกอืม
หญ้ามันกำลังขึ้นเลยเด้
ทำไปเสียงกับว่านแบบมือว่านทั้งแล้ว
ว่าแล้วแล้ว
อืม
อย่าเสียงแหงปลาลายปีนี้บ่ได้เห็นมา
บ่มีแฮงไป
เออเราปลา
เราบ่มีแหงเราอะรอ
เหนื่อยกับป้าไปนะ
ทำอะไรพี่น้องเอ้ย
เออ
เปิดน้ำลาย
ไอ้เอ้ยน้องออมแอมนี่มีแต่พวก บ่หลายคนแล้วก็
เอาแล้วก็พอ
กินยาเบิดสาม
มีแต่พวกบ่อยู่ดีมีแฮงอืม
กินยาเบิดสามคนเหรอ
คือเอื้อยไม่เสี่ยงกันสามพ่อแม่ลูก
อดอดแอดแอด
กินยาทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก โอ้ยจะแม่นว่าโฮม
นี่เรากรรมพันธุ์พี่น้องติดแนวนอนแนวกัน
พวกบุญโฮม
อืม บ่แม่นบาปโฮมแล้ว
แซ่บบ่นอน เขากินจะมาแล้วเอิ้นปลาเอาลงนะแม่
อืม แซ่บเนาะ
ผู้ป่วยก็จักเป็นจังไดอยู่เดี๋ยวนี้มิแต่อยากไล่บ้าเลยแหละ
อืม
อย่าเบาเลย
ไปเรื่อยๆได้อย่าว่านะ
อืมเว้าไปเรื่อยๆมันสิลงไปช่องเบิ่งอยู่เพราะว่า มี เอฟ ซี เพิ่น
สนใจถามบอก
หาเงินมาให้ ซื้อนมซื้อแพมเพิร์ส
อืม
อืม
เรือไป
เอาถือคือก่อนหวานอีกคือหวานบ่
แซ่บเลยเนาะ
มันมีมะพร้าวดิ
มาคอยดูที่จะแซ่บ
อืมกินก็
อืม
มันบ่หวานปานใด
แซ่บเลย
วันนี้เอาดอกไม้
เอาไว้อันนี้จ้ะ
เอาเอาดอกไม้เอาอันนี้
บอกว่าอันซื้อน้ำแดงนะมาไว้แน่คันซื้อน้ำแดงมาไว้อัน
เราก็ยังมีอันเดียว
ร้านกิน
เรื่อง
ร้านกินเบิด
หัวดำ
อันน้ำแดงเอาไว้อันให้ป้ากินย่านว่าน้ำตาลมันลดมันยังแหละมันเมื่อยมันสั่นนะ
เมื่อคืนนี่ก็ยังกินเออ
บ่จะขวดหรอก
นั่นแหละ
กินมันจะขวดหรอก
ที่สอง
เอ้ยกัดหนักแล้ว
บ่ได้จูงกิน
เขาซื้อมาผัดร้านน่ะกินเบิดอีกแล้ว
ซื้อมาไปจะได้สองชั่วโมงเพิ่นหมดแหละ
มันแต่หัวดำนะกินเลย
อีหยัง
น่ะมันบ่ได้หูเมื่อ
เออบ่มีหยังหลานกินกินลูกกิน
ให้กับฟันเห็นพญายสวยมาเฮิ่น
ผงหวานไง
เชื่อวันชิ้นหอบ่ได้
มันลูกหลานบ่อยู่ดีไม่แห้งแล้วก็ฟันเห็นผู้ตายบาด
เอาเห็นยังมา
มาทำได้พากันมาอย่างหลอกหลอน
อืม มาหลายจะพากันมาเฮ็ดหยัง
เอิ้นบอกอยู่เด้ เอิ้นบอกคือบ่ช่วงเขาตื่นว่าช่วงเขาเช้า
ห่วยคันว่าเห็นนางคงมกยังสิมาถามอยู่นี่ก็สิใส่ผีซะแล้วเนาะ
เดี๋ยวเฮ้ย ทำมาลงมาค่ะเดี๋ยวนะ
จุดธูปด่าเกื้อนแม่ยายสีน่ะเด้
เออเพราะ
สิมาให้เขาหยังเราอ่ะ
แล้วก็แบบสิทา
บ่มีตาบ่บ่เห็นบ่ว่าว่า
มันเป็นยังเด้อว่าเนาะ
สิมาให้เขาเจ็บเขาปวดเขา ว่าไป <laughs> มันนานมากแล้วก็ว่าไปพี่น้องเอ้ย
ใช่บ่เห็นยังเขาบอก
ใช่ป่ะ เจ็บหัวบ่แล้วดื้อๆ
เจ็บแต่ว่าโดนอะไร ดึงมันแห้ง
เจ็บกับบ่มีผู้ใดเฮ็ดอย่าให้เจ้าของเฮ็ดเอง
ตัวเองเฮ็ดเอง
วันน่ะจนโน้ตอ่ะมันโน้ตมันแรงมากมัน
ของดื้อ
น้ำเย็นมากินนะ
มันมันแรงมากนะช่วงนี้แต่มันโตแต่มันแรงมากแล้วมันคือแล้วมันแรงมันบลาด
อืม ถ้ากัน ลูกศิษย์ก็อิ่มไว้ไว้
อืมบลาด
เจ้าจะเอามาให้เลยค่ะ
ตัวนี้มันบ่อยากแซ่บเหมือนกันนะ
มันเป็นแซ่บค่ะ
โอ้ยกินแล้วน้ำน้ำมันได้ไม่ใช่แซ่บ นะครับ
เฮียเฮีย
เอาหนังมา
โอ้
ลุงกินก่อน
พอแล้วเดิน
เฮียกิน
แล้วไปแล้วลงไปลงไปงานนะ
เอา
อืม
เนี่ยเราสิมาคลองงัวบ่นี่มันสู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  อ่ะ
ไม่อย่างนั้นนะ
ชนกันดีเลยนะ
ไปมาเราก็ขอเขาก็
เมื่อยน้ำนางด่างนี่ฮะ
กับลูกบ่จ้านะ
น้อยกับนางสิได้ไปเที่ยวเวียดอยู่ค่ะนางความอะไรของนาง
แม่นอยู่พ่อเอาออกอยู่บอกทิ้ง
ใกล้กับบ่ได้เฮ้ยโพดโพอยู่น้ำข้นมานี่จักปีแล้วก็ยังย่านอยู่สั่น
มันประโยชน์ เบิ่งนะมึง
ว่าพื้นงัวกระดาษประสาทพ่อ
เออเออ
นี่คือไม่เอามา เยอะๆไม่ได้ผลน้ำ
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
เนาะ
โอ้ย
ปิดนะกระลง เอาไม่เข้า
อิ่มแล้วบัดนี้
อืม
กินอะไรเขาดิ
ใช่ล่ะอาม่าน่ะแม่เงินมาผูกแขนน่ะแม่
เออคือบ่มี
<laughs> คือบ่มีบ่
เป็นเงินสิบเหรียญเดียว
เรากินแล้วก็นั่งเฉยอยู่
น้อยมันก็น้อยใจหายกำลังตุก
แซ่บคักอ่ะนนท์ เออ อ้ายวันเกิดก็บ่มีหยังนะมีแต่ซ้ำนี่แหละว่า
มีแห้งกับพ่อแล้วพี่น้องเอ้ย
กินลูกหลาน ให้อยู่ดีมีแห้งแน่โอ้ยเออ
เมื่อยแล้วเธอกับเมื่อยคอค้ำ
เกิดมาชาติเดียวนะหมู่นี่ก็ได้
มันมันเนี่ยนั่นเนาะ
ให้มีอัน
สุขภาพ
เวลาหายใจแน่ มันโพดมันโพ
เวลาเวลา
มีความสุขความเจริญคือหมู่ให้ด้วย
อันนี้แหละซ้ามือดีซี่มือไข่เรื่องเธอคือเฮ็ดเอานี่พี่น้องเอ้ยก็คือนั่นนี่และหน้าตากะ บ่ได้ว่าสิอันนั้นอืม
ท่านบ่เป็นยังแล้วก็แจ้งออกมาอีกบ่ได้มืด
หากคันเพิ่นเป็นมากะคือเฮ็ดเอานี่แหละคือผีเข้านี่แหละอือ
จังไรเพิ่นก็สิถามว่าคือคือหน้าตาซัวไซ
เออเพิ่นคือว่าเป็นเพิ่นว่าบ่
มันยามเป็นบ่
บ่แม่นเฮ็ดเอาบ่ซ้ำอ้อยบ่จะเป็น <laughs>
จะดอกมากเลยว่า
ผู้บ่เป็น
อ้ายเอาซำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเอามีหยังวันเกิดฉลองวันเกิดให้ยายนีกับลูกกับหลาน ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงแนวใดก็ได้ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อค่ะมาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณ
เอ้ยเป็นกำลังใจให้
กำลังใจก็คือจาก เอฟ ซี นี่แหละพี่น้องเอ้ยคันบ่มี เอฟ ซี ก็จักสิจังใดนะแต่ละมื้อก็ได้
มามา
<laughs> ไปแล้วพี่น้องจ้าติดตามคลิปหน้าจะตอนแรงๆก็สิลงไปซองเบิ่งเออผู้ป่วยอยู่ทั้งพุ่นอีก เอาไปรอติดตามคลิปหน้าพี่น้องไปแล้วสบายดีเด็กๆ
สบายดีป่ะลูก
เท่าเขียว